จะยังไม่ได้หยุดเลย
อืมเมื่อเช้าได้เจอคุณพ่อเป็นครั้งแรกหลังจากประกวดเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอคุณพ่อมานานมากตั้งแต่ตอน train ด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปเจอคุณพ่อเลยเนื่องจากอยู่ค่อนข้างไกลคนละที่มีแต่คุยโทรศัพท์ด้วยกันตลอดก็รู้สึกดีใจค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นการได้รับรางวัลปุ๊บสักแล้วก็ไปพบคุณพ่อเลยถือว่าเป็นครั้งแรกที่พบคุณพ่อหลังจากได้รับรางวัลค่ะ
อืม แล้วคุณแม่คะ
คุณแม่ตอนนี้ป่วยอยู่ค่ะก็เลยยังไม่ได้พบแต่คาดว่าอีกไม่นานนี้ก็จะเข้าไปหาคุณแม่ค่ะ
วินาทีที่พบคุณพ่อแล้วได้คุยอะไรกับคุณพ่อบ้าง
คุยค่ะก็ส่วนใหญ่คุณพ่อแอนนาจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดกับแอนนาเยอะมากจะใช้คำแบบคำน้อยแต่ว่ามีความหมายสำหรับแอนนา <laughs> อย่างเช่นก็คือไม่ใช่อย่างเช่นหรอกค่ะเขาพูดคำเดียวเลยว่าดีใจนะแม้ว่ามันจะเป็นคำสั้นๆแต่ว่าก็มีความหมายสำหรับแอนนามากค่ะ
แล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จในชีวิตหรือยัง
ประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งขั้นค่ะ แอนนามองว่าทุกคนมีเป้าหมายใหม่เสมออย่างตัวแอนนาก็เหมือนกันแม้ว่าเป้าหมายใน Miss Universe Thailand จะเป็นความสำเร็จหนึ่งขั้นแล้วแต่ขั้นต่อไปก็คือการเป็น Miss Universe
อืม
แสดงว่าแอนนาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคว้าเป้าหมายนั้นมาให้ได้ค่ะ
เรากดดันไหมคะเพราะได้ตำแหน่งแล้วมันก็จะมีกระแสต่างๆทั้งบวกและลบอะไรอย่างเงี้ยเราได้อ่านมันบ้างไหม
อืม มีบ้างค่ะเป็นธรรมดาของมนุษย์ค่ะ <laughs> แอนนาเข้าใจว่ามันเป็นสัจธรรมค่ะที่เราไม่สามารถจะทำให้ทุกคนชอบเราได้หมด100%แต่ก็อยากบอกทุกคนค่ะว่าแอนนาเชื่อมั่นว่าศักยภาพที่แอนนามีการไม่หยุดที่จะเรียนรู้ของแอนนามันจะสามารถทำให้แอนนากลายเป็นคนที่มี the best version ที่จะสามารถไปคว้ามงสามได้ก็อยากให้ทุกคนมองแอนนาในแบบด้าน
อืม
insight แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนนาเพราะว่ายังไงตอนนี้แอนนาก็เป็นตัวแทนของทุกคนแล้วเรามา support ซึ่งกันและกันดีกว่าค่ะ
อย่างถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าเนี้ยแอนนาก็ชีวิตค่อนข้างลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
เรารู้สึกแบบเป็นปมด้อยของเราไหม
ไม่ค่ะณตอนนี้ไม่รู้สึกเป็นปมด้อยเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันหล่อหลอมให้แอนนาเป็นแอนนาถ้าไม่มีเรื่องราวในวันนั้นแอนนาก็คงไม่ได้นั่งสวมมงกุฎแล้วก็คุยกับพี่อยู่ในทุกวันนี้แสดงว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าด้วยกันหมดอยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไงมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่ามันเป็นปมด้อยมันก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ด้วยซ้ำแต่ถ้าเรามองมันเป็นว่าพลังบวกมองมันเป็นคุณค่าเราอาจจะอยากส่งต่อคุณค่านี้ให้กับใครบางคนก็ได้ค่ะ
อืม เมื่อก่อนเราอยู่วัดจริงๆเหรอ
อยู่วัดจริงๆสิคะ
คือเราเป็นทำไมเราถึงได้อยู่วัดอะคะ
เพราะว่าณตอนนั้น คุณทวดค่ะค่อนข้างสนิทกับแอนนามากแบบรักแอนนามากเลยแอนนาตอนแรกแอนนาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่หย่ากันทำให้แอนนาอยู่กับคุณพ่อสองคนแต่ว่าคุณพ่อที่เป็นพนักงานเก็บขยะจะต้องทำงานตอนช่วงกลางคืนนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เราพักผ่อนมีหลายครั้งที่แอนนาอาจจะต้องอยู่คนเดียวด้วยด้วยความที่แอนนาเป็นเด็กผู้หญิงคุณทวดก็เลยมองเห็นถึงความแบบ
อืม
ปลอดภัยเป็นหลักก็เลยพาเราไปอยู่ที่วัดด้วยค่ะตอนนั้นตั้งแต่ตอนป.3
อืม
ค่ะ
อยู่นานไหมคะ
ป.3 จนเรียนจบมหาวิทยาลัยเลยค่ะเพราะว่า
โอ้
คือหนึ่งเลยก็คือมหาวิทยาลัยแต่ตอนมหาวิทยาลัยแอนนาอยู่หอนะคะแต่ว่าจะกลับไปกลับที่วัดบ้าง
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนั้นแอนนามองว่ามันเป็นเหมือนความเคยชินแล้วก็กลายเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วคือเราชินตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกหรือไม่ได้รู้สึกว่าที่เราอยู่มันไม่ใช่บ้านเพราะทุกคนทุกทั้งทั่วทั้งคุณแม่ที่คอย support แอนนา เหมือนแอนนาไม่ได้ขาดอะไรเลยค่ะทุกความรักที่มอบให้ก็เป็นเหมือนเด็กที่ธรรมดาคนหนึ่งที่แบบถูกเลี้ยงโดยครอบครัวที่มีให้แต่ความรักค่ะ
ก็คือเหมือนเราโดนเลี้ยงมาด้วยความรัก
ใช่ค่ะ
บ้านที่อยู่ที่วัดก็คือทำจากเพิงอันนี้จริงไหม
ใช่ใช่ก็คือจะเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ปกติอะค่ะเป็นไม้ปกติแล้วก็จะมีหลังคา ใช่แล้วก็
แล้วข้างในมันมีแบบเครื่องใช้อำนวยความสะดวกอะไรไหม
เครื่องในเครื่องใช้ไม่มีนะคะแต่ว่าก็มีทีวีปกติก็มีคอมพิวเตอร์ปกติที่แอนนาจะต้องใช้ในการเรียนหนังสือ
อ๋อ
แต่ว่าพวกเครื่องใช้ที่เป็นแอร์หรืออะไรพวกนี้ก็ไม่มีค่ะเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกมากพอที่จะใช้ด้วยค่ะแล้วมันก็ยังไม่จำเป็นมาก
แล้ว อืมณตอนนี้เราเคยฝันไหมว่าเราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองอะไร